ปลาไข่ค่ะ
เอ้ยปลา <laughs> ปลามีไข่แต่แม่บอกว่าปลาไม่มีไข่ เอากล่องนึงค่ะ
ค่ะตัดหรือไม่ตัดคะ
เอาแบบตัดหรือไม่ตัดลูก เอาตัดแล้ว เอาแบบตัดจ้ะ เอาตังในกระเป๋าให้หน่อย
จ้าร้าน
เอาแบบเป็นเนี้ยเป็นฝาปิด
100จ้ะพี่
เอาโอเค อันนี้เครื่องใน ใช่ไหมข้างล่างอ่ะ โหชิ้นลูกมาเลยเลย แม่เห็นร้านทุเรียนอยู่ตรงไหนอ่ะ เอาไหม ก็ซื้อไปเรายังไม่ต้องราดน้ำจิ้มไง อ๋อ ผลไม้กระท้อน
มะม่วงเบา
มะม่วงเบาน้ำปลาหวานเอาเปล่า มะม่วงเบาน้ำปลาหวาน
เท่าไหร่อ่ะ
มีค่ะ
25
มี60มี100ค่ะ
ไปดูเลือกน้ำจิ้มเอาแบบไหน เอาไม้กองใหญ่เลยแล้วน้ำจิ้มเอาแบบไหน
คุณพี่เอาอะไรคะ
กะปิแห้งหรือกะปิหวาน
เอาวันนี้น้ำปลาหวานกะปิหวาน
น้ำปลาหวาน
เอากะปิหวานกะปิหวานนี่นะ
ค่ะ
หรือแบบนั้น
ไม่เอาแบบนี้
อันนี้ 100
อ๋อเอากะปิแห้งค่ะเอาแบบกล่องใหญ่
เอากะปิแห้ง 200
อันนี้ของพี่
มะม่วงกะปิน้ำปลาหวาน ทอดมันปลาหมึก
ของหวาน
บะจ่าง
หวาน
เนี่ยของกินทางนี้ก็มี ทุเรียนไหมอ่ะ ทุเรียนไหม ทุเรียนป้าไม่กินด้วย
360
โอเค เนี่ยเอาอันนี้ให้แม่แม่อยากกินอันนี้
ไม่ได้กินนี้เหรอ
อ่าฮะ อ๋อใช่ น่ารัก น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ซื้อเค้กกันทุกคน อันนี้มีเค้กส้มด้วย ได้ของกินแล้วก็ขนมเค้กแล้วเราก็จะนั่งรถไฟสายสีเหลืองจากซีคอนสแควร์นะคะ ไปลงสถานีหัวหมากเพื่อจะต่อรถไฟฟ้าแร์พอร์ตลิ้งไปลาดกระบังนะคะทุกคนจริงๆอ่ะนั่งแท็กซี่จากซีคอนสแควร์กลับบ้านเลยก็ได้แต่ว่ารถมันติดนะคะทุกคนเราก็เลยเลือกนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกันนะคะจากซีคอนสแควร์แล้วก็เป็นครั้งแรกที่หนึ่งนั่งรถไฟฟ้าแบบล้อนะคะ ปกติเราจะนั่งรถไฟฟ้าแบบรางใช่ไหมพอนั่งแบบล้อมันก็จะแบบความรู้สึกคือมันจะตึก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 นิดนึงนะคะทุกคนมันไม่ค่อย smooth เหมือนรถไฟฟ้าแบบรางเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะคะทุกคนช่วงนี้บรรยากาศเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็ที่เลือกนั่งรถไฟฟ้าเพื่อที่จะไปต่อที่สถานีหัวหมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงโพเพ มันเป็นช่วงยามเย็นคนเลิกงานแล้วนะคะ รถก็จะติดนิดนึงนะคะ ก็เลยเลือกที่จะนั่งรถไฟฟ้ากันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปต่อสาย แร์พอร์ตลิ้งนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเป็นสีส้มเชียว เหมือนลูกอะไรนะเหมือนลูกพีชเลย
แบบตาย
รถไฟมาแล้วอันนั้นรถไฟจะไปไหน
รถไฟสายสีเหลือง
อ๋อ นั่นรถไฟสายสีเหลือง ซูมแล้ว ไม่เห็นเห็นพระอาทิตย์นิดนึง เหมือนลูกพีชไหม ก็ไม่
มันกำลังจะหายวับเข้าไปในตึกแล้วแหละ
ใช่ไหมกำลังจะหายลับไปในตึกดูมันเหมือนลูกพีชเลย
ใช่
มันไม่เหมือนพระอาทิตย์เลยอ่ะ สวยจัง มันอยู่ ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปได้นิดนึงละ ลงไปครึ่งนึงแล้วเห็นไหมอ่ะ ลงไปนิดนึงลูกพีชเริ่มหายไปหน่อยนึงละ ลูกพีชลงไปละครึ่งหนึ่งละ
มันไม่ใช่หมอกมันเป็นฝุ่น
มันคือฝุ่นนั่นแหละ
มันกำลังหายไปอยู่ใต้ตึกเรา
ลงไปละลงไปละ ดูดตึกกำลังดูดลงไป ดูดลงไปละดูดลงไปละ ไหนรถไฟบอกว่าเหลือ0 นาทีอยู่ไหน
มันหลอก
น่าดูน่ะ ลูกพีชเหลือนิดเดียว ลูกพีชกำลังจะโดนกลืน ลงไปแล้ว ไม่ได้เปิดกันสั่นนะเนี่ย มันก็เลยเป็นแบบนี้ ไปแล้วลูกพีชหายไปหมดแล้ว ลูกพีชไปแล้วนะคะ เหลือสีหม่นๆ ลงไปหมดแล้ว ยังเหลือนิดนึง มาแล้ว
ได้กลิ่น
แวะตลาดแถวบ้านต่อค่ะทุกคนปลาทอด ส้มตำยำหอยแครง โอ้ กินปลาร้าด้วย ตำปูปลาร้า ไก่ย่าง กินสลัดด้วยไหมน่ะ ข้าวปลาแกะ ทุเรียนไหมทุกคน หนึ่งพู กินคนเดียวก็ต้องซื้อมาแค่พูเดียว